โตโยต้าแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนคงรู้จักกันดี แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าโตโยต้าไม่ได้เริ่มธุรกิจมาจากรถยนต์ แต่มีจุดเริ่มต้นมาจากธุรกิจสิ่งทอ และการเดินทางที่น่าทึ่งกว่าจะกลายมาเป็นแบรนด์รถยนต์ชั้นนำของโลก เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้เล่าไม่กักมีคำตอบให้ค่ะ
ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซง
ต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ซากิชิ โตโยดาผู้ก่อตั้งแบรนด์โตโยต้าเขาไม่ได้เป็นวิศวกรเครื่องยนต์ แต่เขาเป็นนักประดิษฐ์ที่พัฒนาเครื่องทอผ้าอัตโนมัติ เพื่อช่วยเกษตรกรและช่างทอผ้าในญี่ปุ่น โดยเครื่องทอผ้าของเขากลายเป็นนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการอุตสาหกรรมสิ่งทอ และนำไปสู่การก่อตั้ง Toyota Automatic Loom Works ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของโตโยต้านั่นเองค่ะ ในปี 1929 ซากิชิ โตโยดาได้ตัดสินใจขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้าอัตโนมัติให้กับบริษัทจากอังกฤษ และนำเงินทุนที่ได้มาสนับสนุนธุรกิจใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในญี่ปุ่น นั่นคือการผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ หลังจากจบการศึกษาคิชิโร่ โตโยดาลูกชายของซากิชิ ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่สหรัฐอเมริกาและยุโรป เขาได้เห็นการผลิตรถยนต์ของ Ford และ General Motors และมองเห็นว่าอนาคตของญี่ปุ่นไม่ควรพึ่งพาการนำเข้ารถจากต่างประเทศ ดังนั้นในปี 1933 คิชิโร่ได้ก่อตั้งฝ่ายผลิตรถยนต์แยกออกมาจากธุรกิจสิ่งทอ โดยใช้เงินทุนจากการขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้า เป็นต้นทุนตั้งต้น เขาเริ่มต้นจากการซื้อรถเชฟโรเลตมาแยกชิ้นส่วน ศึกษากลไก และประกอบกลับไปใหม่ เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิต แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ญี่ปุ่นไม่มีโรงงานผลิตเหล็กคุณภาพสูงสำหรับเครื่องยนต์ ดังนั้นคิชิโร่จึงตัดสินใจสร้างโรงงานผลิตเหล็กกล้าเป็นของตัวเอง และหลังจากทดลองและปรับปรุง โตโยต้าก็สามารถผลิตเครื่องยนต์ต้นแบบได้สำเร็จในปี 1936 รถยนต์รุ่นแรกที่ผลิตได้สำเร็จคือโมเดล AA ซึ่งเปิดตัวในปี 1936 ภายใต้แบรนด์โตโยต้าซึ่งเป็นนามสกุลของผู้ก่อตั้ง แต่ไม่นานก็เปลี่ยนมาเป็นโตโยต้าเพราะชื่อใหม่นี้มีความหมายเป็นมงคลมากกว่าในภาษาญี่ปุ่น และก็จะช่วยแยกธุรกิจออกจากชื่อครอบครัว เพื่อให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ในขณะที่โตโยต้ากำลังเติบโต สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ปะทุขึ้น ญี่ปุ่นเข้าสู่สงคราม และรัฐบาลสั่งให้โตโยต้าหยุดการผลิตรถยนต์โดยสาร และเปลี่ยนไปผลิตรถบรรทุกทางการทหารแทน โดยรถบรรทุกรุ่นแรกของโตโยต้าคือโตโยต้า G1 ซึ่งถูกพัฒนาอย่างเร่งรีบ และเกิดปัญหาด้านคุณภาพมากกว่า 800 จุด คิชิโร่ โตโยดาต้องลงมาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จนรถบรรทุกนี้สามารถใช้งานได้ปกติ หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 เศรษฐกิจของประเทศก็ล่มสลาย โตโยต้าก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และมีช่วงหนึ่งเขาก็หันไปทำธุรกิจอื่นคือ การผลิตเครื่องนุ่มห่ม และสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เพื่อหารายได้ไปก่อนก่อนจะกลับมาทำธุรกิจรถยนต์ต่อไป เมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ได้พัฒนากระบวนการการผลิตแบบ just in time ซึ่งเป็นหลักการการบริหารการผลิตที่ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต โดยให้โรงงานมีสต็อกอะไหล่เพียงพอต่อการผลิตเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ระบบนี้กลายเป็นโมเดลให้โรงงานทั่วโลกนำไปปรับใช้ หลังจากกลับมาผลิตรถยนต์ โตโยต้าสามารถส่งออกตลาดต่างประเทศ และภายในไม่กี่ทศวรรษ ก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เรื่องราวของโตโยต้าเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนที่มีความฝัน จากเครื่องทอผ้าสู่เครื่องยนต์ จากธุรกิจครอบครัวเล็กๆ สู่แบรนด์ชั้นนำระดับโลก โตโยต้าก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้น แต่มันขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและการปรับตัว และนี่ก็คือเรื่องราวของแบรนด์ที่พลิกโฉมวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ คุณคิดว่าโตโยต้าน่าทึ่งขนาดไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ และพบกันใหม่ในรายการเล่าไม่กักใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ